สวัสดีครับพบกับ ฟีฟ่าโมบาย ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พี่จะพาน้องๆนะครับมาพาอัพ Overall นั่นเองครับผม รูปนี้เป็นรูปแรกนะครับที่เราจะเห็น Overall ของเรานั่นเองครับผม ในวันแรกเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด วันที่แล้วเนาะ Overall เริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบแปด ประมาณนี้นั่นเองครับผม แต่หลังจากผ่านมานะครับประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ ก็จะได้ Overall มาประมาณสัก แปดสิบ กว่าๆกันแล้วเนาะ ในส่วนของพี่ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบห้า นั่นเองครับผม วิธีที่เราจะทำ Overall ให้ได้สูงสุดนะครับผม อันดับแรกเราจะต้องเก็บตัว Overall นะครับ สูงๆไว้กับตัวนะครับผม คือช่วงแรกเนี่ยอย่าไปขายนะครับ คือเวลาที่เราทำ quest ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงที่เราทำ quest ตรง Master ตรงนี้ได้นะครับผม ก็จะมี Elite Player เนาะ ที่จะให้เราเปิดมาเป็น Elite Player เนี่ย ให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับผม อ่า พูดง่ายๆนะครับ ให้เราทำทีมให้เราเนี่ยได้ Overall เยอะๆก่อนนั่นเองครับผม และจากนั้นเนี่ยพอมันเหลือนะครับ แล้วเราค่อยขายนั่นเองครับผม ช่วงแรกสำรองอาจจะไม่ต้องเต็มมากก็ได้ครับ อย่างของพี่นะครับผม เนี่ยครับ สำรองพี่อยู่ สี่ คนนะครับผม เพราะว่ายิ่งสำรองเยอะนะ เอาไปเอามาสำรองเยอะเนี่ย overall มันลดนะครับผม เพราะว่าเขามีการหารเฉลี่ยนั่นเองครับผม ถ้าเราอยากจะได้ overall สูงสุดนะครับ สำรองเนี่ยเราต้องวางแผนกันดีๆครับว่าสำรองกี่ตัวที่จะทำให้ overall ไม่ลดลงนั่นเองครับผม ซึ่งนักเตะหลายตัวนะครับก็ได้มาฟรีๆนะ อย่างกิจกรรม New Beginning นะครับผม สายฟรีเราได้ตัว overall ตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้ครับ ตรง reward เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เราสามารถที่จะเอาคะแนนนะครับ มาแลกตัวนักเตะเหล่านี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซาก้านะครับ มัสเลียร์ครับผม อิเมอร์สันนะฮะ เดียบี้ครับ ซาลิบ้า โทนาลี่ โจนนะครับผม เราเอามาแลกก่อนเลยครับผม ให้นักเตะของเราเนี่ยตัว แปดสิบ กว่าๆ ในการเริ่มต้นนั่นเองครับผม อ่า ถัดมาครับก็จะเป็นนักเตะตรง Target Token ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้สุ่มนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกนิดนึงว่าสุ่มยากเหมือนกันนะฮะ กว่าจะได้นักเตะตรงนี้นะครับ บางทีเราก็ต้องล้างตู้นะ พี่ล้างไปสามรอบแล้วนะครับผม ถึงจะได้นักเตะสามตัวนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ เกลือมากๆเลยฮะ ตรงนี้ฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม สายฟรีมีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่าตรง Target Token นะครับ เขาจะให้มาวันละห้า หรืออยากจะแบบชัวร์ๆนะครับ ก็เก็บไว้ให้ได้ ยี่สิบสี่ นะครับผม เพื่อที่จะได้นักเตะหนึ่งคนนั่นเองครับผม แต่ใครดวงดีเปิดครั้งเดียวก็อาจจะได้นะ แต่พี่ดวงไม่ค่อยดีครับผม อันที่สองครับ League Tour ตรงนี้ครับผม League Tour ตรงนี้ครับ พอเราเล่นนะครับผม ก็จะมี reward ตรงนี้ฮะ นักเตะสามตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ แลกเพื่อใช้เองก็ได้นะ อย่างโจต้าเขาบอกว่าใช้ได้ดีมากๆอยู่นะฮะ โจต้า ชากิลี่ครับผม เซนเนอร์นะครับผม หรือแม้กระทั่งการสุ่มตรงนี้ฮะ ซึ่งเป็นการสุ่มที่ต้องบอกว่าสุ่มจริงๆนะ บางทีเราอาจจะได้เกลือแทนนะฮะ ถ้าไม่ชัวร์พี่แนะนำว่าแลกสามตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม มี point เหลือค่อยมาแลกตรงนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับผม ดังนั้นช่วงนี้นะครับใช้นักเตะ overall แปดสิบ กว่าๆไปก่อนนะครับผม เพราะยังไงก็แล้วแต่เงินตรงนี้ครับพี่ยังไม่ได้ใช้ซื้อนักเตะเลยนะครับผม เนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยครับ มีแต่ขายออกครับผม นักเตะที่ไม่ใช้เราก็ขายทิ้งนั่นเองครับผม ดังนั้นนักเตะที่เขาแจกมาให้ฟรีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาโนนะครับ โฟเดนแวนเนอร์อาราบ้านะครับผมพูลิซิตนะครับผมใช้ไปให้มันคุ้มค่าก่อนนะครับผมอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเขามากนะครับผม เนี่ยครับแปดสิบสี่ทั้งนั้นเลยครับผมแวนเนอร์โฟเดนอาราบ้านั่นเองครับผมใช้ไปก่อนนะฮะเรื่องถัดมาครับผมก็คือในการอัพ overall ครับ skill boost ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันฮะตรงนี้ครับตรงที่บวกบวกเนี่ยครับตรง skill boost ตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับผมใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับผมก็คือที่จะอัพ skill boost เป็นแบบพวงครับผมเป็นแบบพวงคืออย่างนี้ครับผมอย่างเกเรตเบลนะครับดู เกเรตเบลครับเขามี speed ใช่ไหมครับ speed นะครับผมพอพี่อัพ speed นะครับก็จะมีสองคนก็คือเบลกับเลน่าครับผมก็จะได้ skill boost เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองครับผมดังนั้นเวลาที่เราอัพหนึ่งครั้งนะครับนักเตะจะได้ทั้งสองคนนะครับผมอ่ะอย่างคีนนะครับผม ก็พออัพปุ๊บนะครับก็จะมีคีนแล้วก็เบเลล่านะครับที่จะได้นั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับ skill boost นะครับวางแผนดีๆนะครับผมแต่ช่วงแรกๆนะครับในการอัพ skill boost นะครับใช้เงินไม่เยอะครับอย่างคนนี้ครับผม เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่ฮะ อ่ะอย่างพี่จะอัพเคาน์เตอร์นะครับผมในสิบเลเวลแรกนะครับก็จะใช้เงินไม่เยอะนะครับผมแต่พอเลเวลสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยมันใช้เยอะนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้ skill boost นะครับไม่ตรงกัน skill boost ในทีมของเราเนี่ยจะมีทั้งทั้งหมดสิบเอ็ด skill นะครับผมซึ่งเวลาที่เราจะอัพ skill boost หนึ่งอันเนี่ยเราต้องไปอัพทั้งทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยซึ่งมันแบบเสียเงินมากเลยนะครับผมดังนั้นนะครับเวลาที่เราซื้อนักเตะนะครับเราก็ต้องดู skill boost ของเขาด้วยว่าตรงกับในทีมหรือเปล่านะครับ อ่าพี่เลือกเป็นเคาน์เตอร์นะครับเพราะว่าพี่จะเอาฮาแวตเข้ามาในทีมครับผมฮาแวตมี skill counter แล้วก็อีกคนนึงเหมือนจะเป็นซาก้าหรือใครเนี่ยแหละมี skill counter เหมือนกันนะครับที่เล็งๆไว้นะก็เลยจะอัพเคาน์เตอร์นะครับอย่างคนนี้ครับผม ในช่วงแรกๆใช้เงินไม่เยอะนะฮะ skill แรกใช้แค่ สองพัน ครับผม skill ที่สอง สาม สามพัน นะ อ่า skill ที่สามนะครับพออัพเป็น skill boost level สามเนี่ยก็สาม ห้าพัน อ่า skill ที่สี่นะครับ อัพเป็นหมื่นหนึ่งนะฮะ skill ที่ห้า สองหมื่นห้าครับผม อ่า skill ที่หก ห้าหมื่นครับผม อ่าหก skill ห้าหมื่นนะครับผม ก็รวมๆแล้วประมาณสักสองแสนเนาะแต่ว่าได้มาหนึ่ง overall แล้วนะครับถ้าสมมุติว่านักเตะสองคนนี้นะครับเข้าไปอยู่ในทีมพี่นะครับผมดังนั้นเนี่ยอัพมาหก แสดงว่าเราได้ overall มาสิบสองนะครับผมซึ่งพอหารสิบเอ็ดแล้วมันจะได้หนึ่ง overall นั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับที่เริ่มใช้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนั่นเองครับผม skill boost แต่ละอันเนี่ยบอกไม่ได้นะครับว่านักเตะคนไหนจะเอา skill boost มากับการ์ดนั้นๆด้วยนะครับบางทีโรนัลโดสามสี่ร่างนะครับ skill boost ไม่ตรงกันสักร่างก็มีนะครับผมดังนั้นเนี่ย บอกยากครับผม แต่ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันดีกว่าครับไปไต่ rank กันดีกว่าครับผมตรงนี้ครับโอเคลิเวอร์พูลเจอสิบสี่ ซี เอช เอ็ม เอ็ม ดี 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 สิบสี่แล้วกันนะขอเรียกสิบสี่แล้วกัน โอเค ปิงประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าน้องๆปิงเยอะปิงน้อยขนาดไหนฮะ ปิดก่อนดีกว่า เอาเขาแดงเลย โอเคครับ แมนยูเป็นฝ่าย เอาไป สิบสี่ เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับผม โอ้ น่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะฮะ นี่มีชุดแมนยูมาด้วยครับผม ส่งไปให้ฮาแวร์ต โอ้โห มีฮาแวร์ตแล้วครับผม ลูกนี้ กองเต้ส่งไม่ดีครับผม ฮึบ โอ้โห ฮึบ ได้ไหมฮะ ได้อยู่ อาโน ทันครับผม เอา <laughs> เบลส่งง่ายๆครับ ให้คีนครับผม คีนแบบว่า โอ้ย ไปแล้วคีน ลองเปิดย้อยๆดูครับ ลูกนี้ว่าไงครับ อื้อหือ เสียดายอย่างแรงครับผม เสียดายมากครับผม เรน่าโมงไม่เข้าครับผม ข้ามคานไปเยอะมากเลยฮะ ยิงนกตกปลาอย่างแรง สัก โอ้โห ส่งไปไม่ถึงเพื่อนครับ เรายิงยาวแทงยาว โอ้ไม่ถึงครับ ปูโยดักไว้ได้ครับผม เทเลแมน วิ่งเยอะนี่ไม่ดีฮะ <laughs> ช่วงแรกวิ่งเยอะนี่ลำบากเลยนะ ลำบากช่วงหลังครับ ฮึบ เฮ้ย หลุดแล้วหรือเปล่า ยังไงต่อ ฮึบ โอ้โห ชนหัวนิดนึงครับผม เสียจังหวะกันนิดหน่อยฮะ ฮึบ โอ้โห ยิงหรือเปล่า ไม่ยิงครับ ลูกนี้ เกือบโดนแล้วครับผม ไปแล้วครับ คาวานี่ ต่อให้ที่เบลครับ เบลต่อครับ ไม่ถึงครับ โดนสกัด ประกบสองแล้วเมื่อกี้ เบลแล้วไหวไหม เบลไหวไหม เบลแล้ว โอ้ย ลูกนี้คาวานี่ว่าไงครับ ไม่ถึงครับผม โอ้ย ไม่ถึงฮะ คามาวิงก้า มองเพื่อนแล้ว โอ้ย หลุดหรือเปล่า โอ้เกือบหลุดครับ ชึบ เฮ้ย ถึงเหรอ ถึงครับ โอ้โห โดนแล้วครับ โดนไอ้สักนะครับ <laughs> ไม่รู้เรียกอะไร ยิงไปแล้วครับผม โอ้โห ลูกนี้แบบว่า สกัดไม่ดีจริงๆฮะ ใครอะ สโตนเหรอ เออ โรเบิร์ตสัน เออ จำ จำหน้าได้ละ เบล หมุนตัวแล้วหนึ่งครับผม โอ้ <laughs> ดึงแรงจังเลย กรรมการทำไมเขาดึงเราแรงอย่างนี้ นี่ อืม ลูกนี้ภูโยว่าไงครับ ภูโยครับ ภูโย นี่แหละครับ ถึงไหมคาวานี่ไม่ถึงครับผม อาโน มองเพื่อนแล้วครับ ลูกนี้กองเต้ว่าไงครับ โอ้โห เฉียดเสาไปครับผม โอเคครับ หมดครึ่งแรกครับผม สิบสี่ ครับ นำลิเวอร์พูลไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผม อ่ะ เกมต่อมาครับผม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์นะครับในครึ่งหลังนั่นเองครับผม ส่งแรงเกินเมื่อกี้ เอาฝั่งนู้นครับเปลี่ยนแล้วครับผม เปลี่ยนสองแล้วครับชอโฟเดนครับผม วิ่งเยอะครับวิ่งเยอะเกมนี้ ปูโยต่อให้สโตนครับสโตน ต่อให้ง่ายๆครับผมคาวานี่ลงมารับบอลที่แดนกลางครับผม ว่าไงครับกองเต้ว่าไงครับ กองเต้อือหือเฮ้ยกองเต้หลุด แต่ว่าคาวานี่น่าสนใจกว่าอือไม่ตรงครับไม่ตรง อ้าวเปลี่ยนไปสามแล้วครับฝั่งโน้น โอเค ปึ๊บอ้าวคาวานี่เอ้ยเกือบแล้วครับฮาแวตเมื่อกี้เกือบ เกือบล้วงบอลได้ครับอ้าวคีนว่าไงครับคีน เลน่าไปแล้วครับผม เลน่ามองคาวานี่ครับไม่ถึงครับอือหือใจดีเกินครับคาวานี่ว่าไงครับโอ้ย โอ้โห คาวานี่ อืม คาวานี่ครับ นี่เราจะต้องส่ง ไวเนอร์มาไหมเอาไวเนอร์ไหม แต่ว่าคาวานี่จริงๆก็โอเคนะ แค่ยิงไม่เข้าเฉยๆครับผม <laughs> แค่นั้นเองครับ ฮึบเอาละครับหลุดหรือยังครับ ลูกนี้หลุดแล้ว ลูกนี้หลุดแล้วครับผมโอเคครับผมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายตีเสมอนะครับผมสิบสี่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากเรน่านั่นเองครับผมลูกนี้ชิปย้อยๆครับแล้วก็วอลเล่ครับผม วอลเล่ครับผมเสาแรกเลยนั่นเองครับผมแหม โอเคครับมาต่อเลยครับผม วันนี้ต้องมีคะแนนแหละฮะ หนึ่งคะแนนหรือสามคะแนนแค่นั้นเองครับผมหรือจะศูนย์คะแนนอ่าศูนย์คะแนนก็ยังเป็นคะแนนปะ <laughs> ศูนย์คะแนนนี่ถือว่าเป็นคะแนนหรือเปล่า เลน่าหลุดแล้วครับแต่เลน่านี่พอมาเล่นครึ่งหลังนี่แบบชอบเหนื่อยเร็วนะ เบลว่าไงครับเบล เบลโอ้ย เดี๋ยว เบลใจเย็น ทำไมทำอย่างนี้อ่ะเบล <laughs> โอ้แล้วเราแบบกะจะชิปไปให้แบบตรงกลางนะ ดันกดพลาดนะครับผม คามาบิงก้าครับ โอ้ยคีนครับ ตอนนี้นักเตะเริ่มล่ากันแล้วครับผม ถ้าเธอเหนื่อยล้า อ้าวเฮ้ย เอ้ยเกือบแล้วครับอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันเอ่อเปลี่ยนใครดี โฟเดนนะโฟเดนแทนกองเต้นะแล้วก็ มาเรล่าแทนคีนะครับ อ้าวหมดเวลา <laughs> ลืมดูเวลาครับผม โอ้โห พลาดพลาดโอเคครับ แมตช์แรกครับ เสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับผม เกมที่สองนะครับ เรามาเจอกับดีจังดีจุงนะครับผม <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะฮะ คนไทยหรือเปล่าเนี่ย ดีจัง ดีจังดี ดีแจนดีจังอ่ะไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าดีแจนแล้วกันนะครับ ดีแจนครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับผม เลน่าต่อบอลมาให้คามาวิงก้าครับ อาโนมองเบลแล้วครับผม เบลหมุนตัวไปแล้วหนึ่งครับผม อึ๊บ โอ้โห ลูกนี้เกือบแล้วครับ แหมกะจะใช้ skill move ในการ ผ่านเข้าไปนั่นเองครับผม อึ๊บ เฮ้ย คาวานี่ว่าไงครับ คาวานี่ โอ้โห นำครึ่ง นำตั้งแต่แปดนาทีแรกเลยนะครับผม ลูกนี้ครับผม ลูกนี้คีนนะครับ เป็นการเปิด สวยๆนะครับผม รอยคีนครับผม โอ้โห พี่น้องของแมนเชสเตอร์นั่นเองครับผม คนละ เขาเรียกว่าคนละ คนละรุ่นเนาะ แต่ว่าหัวใจเดียวกันครับ คือแมนยูนั่นเองครับผม ต่อมาให้พูลิซิสครับผม โรเบอร์สันแบบเคลียร์ง่ายๆครับผม ลูกนี้กองเต้แบบมองยาวนะครับผม เลน่าวิ่งไปรอนะครับผม โอ้คาวานี่แบบว่า เลน่าว่าไงครับ เลน่า เล <laughs> โอ้ยลูกนี้ปั่นใจซะก็ดี ลืมเอาไซส์เข้าไปครับผม คามาวิงก้าต่อบอลให้ กำลังคิดว่า เฮ้ย <laughs> โอ้ คือกำลัง สองจิตสองใจนะว่านี่คือนี่คือบอทหรือว่ายังไงฮะ แต่พอเขาเสียบสไลด์มาไม่ใช่แล้วครับผม นี่คือผู้เล่นครับผม <laughs> คือกำลังคิดเอ๊ะเอาไปเราแบบจะใช้ skill move ไหนดีฮะ โอเคครับลิเวอร์พูลนำสองศูนย์ในนาทีที่ยี่สิบนั่นเองครับผม อ่ะรักษาสกอร์นี้ให้ได้ครับ เราก็จะได้สามแต้มนั่นเองครับผม อาโนต่อบอลให้ เอ่ออะไรไม่รู้สักคนนี่แหละฮะ ดีแอส โอ้โหเขามี ดี แอส ด้วยนะครับผม อาราบ้าครับผม โอ้ยเล่นบอลกัน ใกล้ๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ เบลขอบสนามมาเอ้ย <laughs> โอ้นี่เขาเสียบสไลด์มา เสียบบ่อยไม่ดีนะฮะ มันหมดแรงเร็วครับผม ลูกนี้ว่าไงครับอุ้ยสวยนะ สวยนะ ถ้าได้ถึงนะครับ สวยนะ อโนมองแล้วครับผม คีน ต่อกันง่ายๆครับผม น่าจะมีการเสียบสไลด์กันอีกแน่ๆเลยครับ อุ๊บโอเค หมุนแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้คาวานี่ อื้อหือลูกนี้ครับ ล้นไปหาผู้รักษาประตูมากไปหน่อยครับ อดแล้วครับผม ซีซั่นก่อนเป็นสายเปิดโหม่งนะฮะ ซีซั่นนี้ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย ซีซั่นนี้ก็ยังเป็นสายเปิดโหม่งอยู่ฮะอึ๊บ โอ้โห ไม่ฟาวครับผม ตรงนี้เบลกำลังจะหมุนตัวฮะ ฮึบ ฟาวแล้วหนึ่งครับฮึบอ้าว อ้าวหมดเวลาครับผม ลิเวอร์พูลนำดีดีจานดีจุนนะฮะ อ่านผิดขออภัยนะ สองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผมมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับผม ชืบอาโน อาโน คืนบอลมาต่อให้ที่พูลิสิตครับพูลิสิตมองโฟเดนครับผมโฟเดนโอ้โห killer pass ครับโฟเดนเมื่อกี้โอ้โหมีการแบบว่า โอ้ไปแล้วเบลว่างแล้วหลุดแล้ว โอ้โห เลยไปหน่อยหนึ่งครับผม ฮึบอ้ฟาวจนได้ครับผมคาวานี่ คีนต่อบอลง่ายๆครับผมคาวานี่ต่อบอลให้คีนครับคีนต่อเบลครับผม แล้วใครจะเป็นคนโหม่งเลน่าแน่ๆครับผมเลน่ามาแล้วหนึ่งครับผมโอ้โห สามประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผมสายเปิดโหม่งนะต้องบอกไว้นะครับยังอยู่รอดอยู่ได้นะครับผม ลูกนี้ครับนี่ครับก็เปิดเปิดโค้งๆมาแล้วครับผมเลน่าครับโหม่งที่เสาหนึ่งนั่นเองครับผม เจ้าหนูเลน่าของเรานั่นเองครับผม อยากจะขายนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะขายดีไหม เพราะว่าราคาลงเหลือเกินฮะเลน่าเรา ชึบ อ้าวโอ๊ยอะไรเนี่ยเลน่า เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนก่อนฮะเปลี่ยนเลน่าเป็นโฟเดนแล้วกันฮะ แวนเนอร์แวนเนอร์ไม่เอาดีกว่าเอาเป็น นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม เอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ย ระหว่างเปลี่ยนตัวเราได้ได้บอลได้ไงกำลังงง โอเคครับ นานๆจะได้เปลี่ยนแบบ ด้วยตัวเองครับปกติจะใช้ระบบ auto เปลี่ยนให้ครับใครเหนื่อยก็เดี๋ยวระบบ auto เปลี่ยนให้นะครับ แต่รอบนี้เราขอเปลี่ยนเองฮะ ลูกนี้เขาใช้แผนทำให้เราเหนื่อยนั่นเองครับนี่ครับ ต่อบอลยังไงครับให้คาวานี่เราเหนื่อยครับผมโหดเกินฮะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะตกลงใครนำฮะเดี๋ยวกำลังงง เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครนำ <laughs> ทำไมต่อบอลแบบว่าโอ้โห ฮึบเฮ้ยถึงแล้วนั่นไงครับ โฟเดนว่าไงโอ้โห แค่สัมผัสบอลครั้งแรกครับผมโฟเดนเจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับก็ทำประตูที่สี่ให้เรานั่นเองครับผม ลูกนี้ครับ เป็นลูกที่เขาแบบต่อบอล แล้วพลาดนั่นเองครับผมลิเวอร์พูลนำสี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผม มา แวนเนอร์มาช่วยหน่อยครับผม ขวัญใจ V ขวัญขวัญใจ วี อาร์ เดี๋ยว วี เอ อาร์ ดิ โอ้ย วี เอส เอ วี อาร์ เริ่มเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรครับโอ้ นี่เราเล่นกับคนอยู่ใช่ไหม ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องขอโทษด้วยนะที่แบบ ยิง ยิงไปเยอะฮะ แต่ว่าที่เล่นกับน้องนี่ได้ลงคลิปกับพี่แน่นอนครับผม อ่า อาโนต่อบอลแต่เขาไม่ไม่เปลี่ยนตัวเลยนะ โอเคครับลิเวอร์พูลชนะ ดีจังนะครับผม ห้าประตูต่อศูนย์นั่นเองครับผม เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผม สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ